ทุกท่านครับวันนี้ มาที่นี่อยากจะมาปราศัยเรื่องการบ้านการเมือง แต่ จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องที่วันนี้ทำให้อารมณ์หงุดหงิดเสียเล็กน้อย วันนี้ทั้งวันครับเดินทางมาหลายอำเภอ นะครับเดินทางไปหลายที่ครับ ได้รับการตอบรับอย่างดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในอำเภอต่างๆในจังหวัดตราด หลายคนส่งยิ้มให้โบกไม้โบกมือให้เอาอาหารการกินมาให้เยอะแยะเลยครับ อารมณ์กำลังดีกระแสของพรรคกำลังมาดีๆแต่วันนี้กกต.ทำให้พวกเราหงุดหงิดครับ วันนี้เป็นวันเลือกตั้ง ล่วงหน้าเป็นวันเลือกตั้งนอกเขต แต่พวกเราตกอกตกใจกันหมด ว่าการกระทำที่ ไม่ระมัดระวังของกกต.ทำให้เกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างให้ฟังเหตุการณ์หนึ่ง ในหน่วยเลือกตั้งหลายหน่วย กกต.ลืม ไม่รู้ว่าลืมหรือเปล่านะครับหรือจงใจก็ไม่รู้แต่ไม่ได้แปะ ใบแนะนำตัวผู้สมัคร ของพรรคประชาชนยกตัวอย่างเช่นลำปางเขตหนึ่ง พอผู้คนที่เดินไปทางไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับ ไปทักท้วงเจ้าหน้าที่กกต.ก็บอกว่า ผู้สมัครคนนี้ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว ทั้งที่จริงๆยังมีสิทธิ์อยู่ยังลงสมัครเลือกตั้งอยู่ เรื่องต่อมาครับ กกต.กรุงเทพมหานคร แปะ QR code ครับให้สแกน แนะนำตัวผู้สมัครเพื่อไปดูใบแนะนำตัวผู้สมัคร แต่พอสแกนไปแล้ว กลายเป็น ผู้สมัครที่ลงสมัครในการเลือกตั้งปี 2566 ครับ ในอีกกรณีหนึ่ง เวลา เลือกตั้งนอกเขตต้องใส่รหัสครับ ว่าเขตเลือกตั้งรหัสอะไร กกต.ก็ไปใส่รหัสเขตเลือกตั้งผิด เหมือนเขียนจดหมายแล้วใส่ผิดซองครับ แทนที่กองนี้จะต้องเอาไปนับรวมกับเขตนี้กลับกลายเป็นคะแนนกองนี้เอาไปนับรวมกับเขตอื่น พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้พวกเราผิดหวังกับการทำงานของกกต.และที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ กกต.บอกว่า ผิดพลาด ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันจะผิดพลาดอะไรกันนักหนามันจะผิดพลาดยังไงมันเกิดกับพรรคประชาชนพรรคเดียวครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจงใจหรือไม่ ไปตอบแทนกกต.ก็คงจะไม่ได้ รู้แต่ว่าเดี๋ยวเลือกตั้งเสร็จก่อน คงต้องมีการเก็บหลักฐานคิดบัญชีกัน ต้องมีคนเข้าคุกครับงานนี้ครับ แต่ระหว่างนี้ทำอะไรไม่ได้7 วันที่เหลือต้องช่วยกันครับ มีวิธีที่จะสกัดกลโกงการเลือกตั้ง วิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด คือขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนกาพรรคประชาชนทั้งสองใบให้ถล่มทลายให้มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าพรรคประชาชนชนะขาดครับ ให้มันโกงยังไงก็ไม่ได้ผลครับเอาให้ชนะขาดไปเลย